มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นายกถึงแม่สายแล้ว เปิดคำพูดชาวบ้านหลังได้สวมกอดอุ๊งอิ๊ง วันนี้นะคะ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทันทีที่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีและคณะเดินทางลงพื้นที่ถึงอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมทั้งมอบถุงยังชีพแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่ ทันทีที่นายกลงพื้นที่ถึงด่านแม่สายนะคะ ได้ฟังรายงานสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ โดยสถานการณ์น้ำท่วมนับตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันนี้ สถานการณ์น้ำเริ่มลดลงแล้ว แต่บางจุดที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนไม่ได้นั้นยังมีประชาชนติดค้างอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย คนค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีแสดงความห่วงใยชาวบ้านที่ยังคงติดค้างอยู่ และยังติดอยู่ในบ้านยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะโดยนายกเองกำชับว่าให้เร่งนำส่งอาหารเข้าไปช่วยก่อนเป็นอันดับแรก โดยด่วนไม่ว่าจะเป็นทางเฮลิคอปเตอร์หรือว่าทางเจ็ตสกีค่ะ จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางไปดูสถานการณ์น้ำที่ยังคงไหลเชี่ยวอยู่ ระหว่างนั้นมีชาวบ้านเข้ามาสวมกอดนายกพร้อมบอกเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ถูกกระแสน้ำไหลท่วมแบบไม่ทันตั้งตัว โดยนายกรัฐมนตรีนะคะได้เข้าสวมกอดชาวบ้านพร้อมกับน้ำตาคลอ สงสารชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยครั้งนี้ บางคนถูกน้ำท่วมบ้านจนไม่เหลือทรัพย์สินอะไร พร้อมกับให้กำลังใจและบอกว่าทุกคนคือกำลังใจของนายก ให้กลับไปทำงานต่อ ขณะที่ชาวบ้านบอกว่าแค่ได้เห็นได้กอดนายกพวกเราก็ดีใจแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ